แน่นั่นนั่นนั่น
โอเคครับผมคลิปนี้นะครับ ผมจะเอามาเอา X-Max ลงจากท้ายรถนะครับผม ซึ่ง รถของผมมันก็มีขนาดที่สูงนะครับ ประมาณนี้ครับกระบะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาลงท้ายรถนะครับ นี่เอาไม้มาใส่ละ นี่ โดยที่ว่าจะเอาลงเองนะครับทุกคน เดี๋ยวจะลองเอาลงเอง
ลงได้อยู่บ่นายผู้เดียว สิไหลลงมาใส่แม่บ่ เดี่ยงบ่ล่ะนาย ให้แม่เหยียบซะก่อนบ่ <laughs> เบิ่งอยู่ นั่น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 เบรกไว้ นั่นไอ้วนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงซอย <laughs> จังว่าขวางทางอยู่นี่บ่วน
กวาดง่ายๆ ไม้อันเดียว หน่อยเดียวเองตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็บากเป็นร่อง แล้วลอกกันไม้ไหลนะครับ นี่แค่นี้ เวลาขึ้นก็ขับขึ้นได้สบายเลยครับ ประมาณนี้ครับ เป็นการ เอารถ X-Max ลงจากท้ายรถง่ายๆนะครับ สำหรับ ที่มีพื้นที่สูงๆก็ถอยใส่เลยครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเอารถกระบะขึ้นมาครับ
นายเพิ่นสิออกเด้อบาดพุ่นรถแดงๆนั่นก็มา ไปแม่ตา
ก็จะประมาณนี้ครับเป็นการเอารถลงจากท้ายกระบะนะครับ คนเดียวก็ได้ครับ เวลาขึ้นก็เหมือนเดิมเหมือนที่เอาลงครับเอาไม้พาดแล้วก็ขับขึ้น ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ